สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนค่ะ คลิปนี้นะคะมาพบมาเจอมาอยู่กับเซียนซองอีกคือเก่าเหมือนเดิมค่ะ คุณพ่อคุณแม่คะบอกได้เลยว่าที่เด็ดห้ามพลาดนะคะ หยุดห้ามเลื่อนผ่านเลยก็ว่าได้เนาะเซียนซองมีแนวทางต่องวดของเซียนสองห้องมาฝากคุณพ่อคุณแม่คะแนวทางเลขรัฐบาลไทยต่องวดนะคะ ของพ่อเซียนสองห้องเนาะประจำงวดวันที่ หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ เพราะอย่างทีเป็นอย่างคือตื่นเต้นปานนี้พ่อเซียนสองห้องเข้ามาสองงวดติดแล้วคุณพ่อคุณแม่คะล่าสุดนะคะงวดเมื่อกี้ สิบหก มิถุนายน หกแปด ที่ผ่านมาผ้า เอฟ ซี โชค เอฟ ซี มันฟันวิ่งหกล่างเม็ดเดียวเออแถมจับคู่เข่าไปที่ หกศูนย์ศูนย์หก เต็มๆนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วบอกได้เลยว่างวดนี้จับหูจับตาจับจมูกจับปากดูให้ดีๆนะคะ มีที่เด็ดอีกแน่นอนโตเลขฟันมาให้นะคะบอหลายโตบอหลายหาง เน้นบนเป็นบนเน้นล่างเป็นล่างเนาะจังใดนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขค่ะไผเข้ามาแล้วนะคะเจ๊ซองกับฝากทุกท่านทุกคนนะคะ ฝากซอยกันกดถูกใจ กดไลค์กดแชร์เด้อคุณพ่อคุณแม่ เพื่อเป็นการให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะสำหรับผู้ใดที่กดไลค์กดแชร์แล้วยังบ่กดติดตามบ่กดกระดิ่งอย่าลืมกดไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆนะคะ ที่ทางช่องได้นำมาฝากในทุกๆวันนั่นเองค่ะเออจะตื่นเต้นยังกระดอกกระเดือดอก <laughs> แนวทางของพ่อเจ๊สองห้องนะคะสำหรับเลขรัฐบาลไทยเนาะพ่อก็ได้ปล่อยแนวทางมาให้เฮาเนี่ย หลังจากที่ยุดพักไปโดนนะคะ แล้วงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะเซียนซองก็ได้ขอแนวทางพ่อไปนะคะ ปรากฏว่าพ่อให้แนวทางมาเริ่มตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนค่ะให้มาปุ๊บคุณพ่อคุณแม่คะโป่งปังเป้งโป้งเลยนะคะ แตกสามโตนะคะสำหรับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนเนาะเข่าสามโตและก็เข่าสองโตบนนะคะบาทที่นี้งวดล่าสุดนะคะสิบหกมิถุนายนนะคะพ่อก็ให้แยกเป็นบนเป็นล่างมาให้คือเก่าเหมือนเดิม ผลปรากฏว่านะคะงวดที่ผ่านมานะคะ ฟันเด่นล่างเม็ดเดียวคือเลขหกนะคะแล้วก็จับคู่มาสามหางเนาะอ่าเดี๋ยวโชว์ให้เบิ่งก่อนนะคะนี่หลักฐาน ต้องมีหลักฐาน ดี เอ็น เอ นะคะนี่ อ่าอันนี้คืองวดเมื่อกี้นี้นะคะเมื่อวานเมื่อก่อนนี่แหละนะคะสิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมานะคะพ่อสิเป็นสูตรคำนวณเด้อคุณพ่อคุณแม่คะปล่อยมาให้ต่องวดเลยนะคะชุดนี้นี่ได้มาหลังจากเลขออก สามสี่วันเนาะเซียนซองนำเสนอไปนะคะประมาณนั้นนะคะแยกเป็นบนเป็นล่างชุดล่างนี่อ่าบอกเลยว่าเด่นวิ่งเม็ดเดียวคือเลขหกว่าสั่นจับคู่มาสามหางมึงดูคุณพ่อคุณแม่หกเก้าหกศูนย์หกสองว่าสั่นเข้าเต็มๆนะคะเลขล่างออกศูนย์หกนะคะหกมาจริงๆแถมจับคู่หกศูนย์ศูนย์หกเข้าไปอีกด้วยนะคะถือว่าฝีมือไม่ธรรมดาจริงๆเนาะมีผู้ใดโชคมานำพ่อเซียนสองห้องบอคอมเมนต์บอกเซียนซองแน่หรือถ้าผู้ใดนะคะโชคมานนะคะนำพ่อเพราะมันสองงวดแล้วเนาะอยากสิให้น้ำจิตน้ำใจพ่อนะคะกะติดต่อมาหาเซียนซองตามเบอร์ที่หนูลงไว้ตรงนี้ละเออเบอร์สั่งครีมเบอร์ไลน์เบอร์ยังที่ติดต่อเซียนซองสิฝากให้เซียนท่านนั่นท่านนี่หรือสิสอบถามอีหยังนะคะติดต่อเซียนสองเบอร์นี้เบอร์เดียวเลยนะคะเดี๋ยวเซียนซองจัดการให้เนาะนี่ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่นะคะแอดไลน์มาก็ได้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่โทรมานะคะบางทีเอ่อมันอาจจะบ่โทรตอนที่หนูว่างนะคะแล้วหนูก็อาจจะบ่ได้โทรกลับนะคะอาจจะคลาดเคลื่อนกันเนาะจังใดกะถ้ามีไลน์เนาะสำหรับคนที่สะดวกนะคะก็แอดไลน์มานะคะชื่อไลน์นะคะถ้าแอดมาแล้วนะคะบ่ว่าจะเพิ่มเพื่อนจาก ไอ ดี เนาะหรือว่าเพิ่มเพื่อนจากหมายเลขโทรศัพท์แค่กรอกเบอร์นี้ลงไปเนี่ยเออศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่เนี่ยกรอกลงไปปุ๊บนะคะค้นหานะคะชื่อไลน์จะขึ้นมาว่าบุญนำโชคสามนะคะจะเป็นรูปบุญนำโชคใส่เสื้อสีขาวนะคะรูปคือจังโปรไฟล์เอ่อ YouTube นี่ละคุณพ่อคุณแม่เออเป็นบุญนำโชคสามนะคะให้คุณพ่อคุณแม่เพิ่มเพื่อนแล้วก็กดทักแชทนะคะทิ้งข้อความไว้ได้เลยนะคะจะฝากยังสิสั่งครีมบ่เออครีมหนาขาวนี่บ่เออรักษาฝ้านี่บ่หรือจะฝากน้ำจิตน้ำใจให้พ่อเซียนสองห้องหรือให้ผู้ใดก็แล้วแต่นะคะถ้าเกิดอยากฝากให้ไผกัดติดต่อมาได้นะคะเบอร์นี้เบอร์เดียวนะคะเป็นเบอร์ที่หนูถือติดต่อกับ เอฟ ซี นะคะแค่เบอร์นี้นะคะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะอ่าเพราะว่าเมื่อวานนี่เห็นแวบๆนะคะเห็นเอ่อมีคนมาคอมเมนต์นี่ละเออเพิ่นโชคมานำพ่อเซียนสองห้องว่าสั้นอยากฝากเอ่อข้าว กาแฟให้แน่อิหยังสินะหนูจักหนูไปตอบไปสันนี่สิได้ไปหาไล่เบิงสันนี่คือหนูตาฝาดกับบ่จักแต่ว่าคิดว่าน่าจะแมนนะคะน่าจะเห็นคอมเมนต์อยู่นะคะเดี๋ยวจะได้ไปตอบกลับหรือถ้าเห็นคลิปนี้ค่ะสามารถติดต่อมาได้เลยนะคะเบอร์นี้เบอร์เดียวที่ติดต่อเซียนสองนะคะเดี๋ยวหนูจัดการให้ค่ะ อ่ะ โอเคมาเบิ่งงวดใหม่เลยดีกว่านะคะขอให้แล้วนะคะขอตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะพอส่งมาให้เมื่อคืนนี้คุณพ่อคุณแม่คะต่องวดไปเลยว่าสั่นเมื่อตรงรอนานเพราะว่าของพ่อนี่เป็นสูตรคำนวณนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าอาจจะมีโค้งสุดท้ายหรือไม่นะคะคุณพ่อคุณแม่คะ อาจจะมีมั่นเน้นพิเศษนะคะปกติพอเซียนสองห้องจะบอเปลี่ยนตัวเลขนะคะแค่อาจจะมาเน้นโค้งสุดท้ายว่าโตได้เป็นตะนักนะคะนักแห้งพิเศษคือจะเป็นโตได้เออแล้วก็อาจจะมีที่ดีที่เด็ดนะคะเป็นเลขฝันมาให้ในโค้งสุดท้ายยังไงก็ติดตามไปเรื่อยๆเนาะถ้าเกิดว่าพ่อเซียนสองห้องนะคะมีที่ดีที่เด็ดนะคะมีโค้งสุดท้ายส่งมาให้เซียนซองเซียนซองก็จะรีบเอามานำเสนอให้คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันนะคะแน่นอนนะคะอ่างวดนี้คอยเข้าเป็นงวดที่สามเด้อพ่อสิมาบนมาล่างสิมาสองตัวสามตัวก็ให้มาโลดนะคะโชคโชคมันมันไปด้วยกันว่าสั่นพ่อว่าเออเซียนซองกับว่าคือกันนั่นแหละ <laughs> อ่ะแนวทางนะคะเลขรัฐบาลไทยของพ่อเซียนสองห้องค่ะ เซียนสองห้องนะคะ รัฐบาลไทย หนึ่งกค หกแปดนะคะ หวังว่าจะเข้าเป็นสามงวดติดเนาะ งวดนี้นะคะพอให้ตองงวดมากก็คือแยกเป็นบนเป็นล่างมาให้คือเก่าเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าสำหรับงวดนี้นะคะเลขบนนะคะชุดบนนะคะไม่ได้ให้ตัววิ่งมานะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะพ่อให้เป็นเลขสามตัวมาหนึ่งหางแล้วก็จับคู่เนี่ยมาให้ทั้งเบิดสามหางนะคะสำหรับสามตัวบนเนาะส่วนเลขล่างนะคะมีเลขวิ่งมาให้แล้วก็จับคู่มาให้สามหางเช่นเดียวกันนะคะถือว่าตัวเลขบ่หลายหางเลยเนาะน่าสนใจพอสมควรนะคะ ชุดบนค่ะสามตัวหางเดียวแค่นๆนะคะที่พ่อเซียนสองห้องฟันมาก็คือ สามเก้าศูนย์ค่ะ ให้เลขสามตัวมาหนึ่งหางคือสามเก้าศูนย์นะคะจับคู่บนนะคะสองตัวบนจับมาให้ก็จะมีสามเก้าค่ะ สามศูนย์ แล้วก็เก้าศูนย์ค่ะ สามเก้าสามศูนย์เก้าศูนย์นะคะกะแยกออกมาจากเลขสามตัวหละเนาะ บาที่นี้ชุดล่างนะคะ ล่างฟันวิ่งเม็ดเดียวนะคะให้มารัฐบาลไทยงวดนี้เลขล่างวิ่งไปที่เลขเจ็ดค่ะ วิ่งเจ็ดล่างนะคะจับคู่มาสามหางแค่นๆนะคะ มีเจ็ดห้า เจ็ดสี่ แล้วก็สามเจ็ดค่ะ เจ็ดห้าเจ็ดสี่สามเจ็ดนะคะมีเท่านี้นะคะแถม เน้นมาให้ต่องวดเลยนะคะชุดต่องวดเน้น คู่บน หางเดียวคู่ล่างหางเดียวนะคะบนหนึ่งหางล่างหนึ่งหางอัดได้อัดหนักๆว่าสั่นอ้าวอันนี้เส้นซองเบาเองนะ <laughs> <laughs> มันภาพไปนะคะลองภาพไปก็เลยบอกไปซื่อๆนะคะ แล้วแต่คุณพ่อคุณแม่สิอยากอัดบอชอบก็อัดบอชอบก็บออัดแค่แค่นั้นเองเนาะ สองตัวบนนะคะพ่อเซียนสองห้องเน้นไปที่เลขเก้าศูนย์ค่ะ ส่วนสองตัวล่างนะคะเน้นไปที่เลขเจ็ดห้าค่ะ เน้นต่องวดคือ บนเก้าศูนย์นะคะล่างเจ็ดห้านะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะแนวทางก็คือแนวทางเนาะอ่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะเข้าเป็นงวดที่สามไหมจะถูกอีกไหมยังไงนะคะก็ต้องรอลุ้นกันนะคะหลังสี่โมงแลงนะคะหนึ่งกรกฎาคมหกแปดก็จะได้หูค่ะแต่ว่าเซียนซองกับมีความหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะอยากให้แนวทางของพ่อเซียนสองห้องในงวดนี้ถึกอีกมันอีกนะคะจะเป็นบนเป็นล่างกับคอให้มาถ้าสิให้คอแบบพิเศษเนี่ยกับคอให้มาสามตัวนะคะแตกสามตัวอีกเฮ้งดีนะคะเอาแคปหน้าจอไว้เบิ่งก่อนเด้อคุณพ่อคุณแม่คะลองเลือกลองพิจารณาเบิ่งนะคะเป็นตะคือบอจังใดเอียงคอมเมนต์มาบอกเซียนซองน้ำแน่ว่าถึกอกถึกใจบอชอบน้ำพอเซียนสองห้องบอในงวดนี้นะคะอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะคะ แคปได้เลยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบนะคะ capture ค่ะ อ่ะโอเคชัดเจนซิกแลตแล้วนะคะฝากเอาไว้ให้พิจารณานะคะหลังจากจบคลิปนี้นะคะฝากติดตามคลิปถัดไปในส่วนแนวทางเลขดับล่างพ่อร้อยเอ็ดสองสูตรนะคะยี่สิบคู่ยี่สิบหางนะคะติดตามชมคลิปถัดไปได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะเดี๋ยวเฮาไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ